เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับว่าทางลง ทางที่ผมขึ้นมามันโหดแค่ไหนครับ ตอนนี้กำลังลงนะครับ ดูครับ ไม่ธรรมดานะครับ เบรกไม่อยู่เลยนะครับเบรก ดูดิ ต้องคอยแตะคลัตช์ช่วยนะครับ ไม่งั้นล้อมันจะล็อกนะครับพอล้อล็อกแล้วทีนี้มันจะไหลลง เมื่อคอยคอยแตะคลัตช์ช่วยนะครับ ดูข้างซ้าย ข้างซ้ายเป็นเหวนะครับ ตรงเนี้ย ข้างหน้าผม พยายามให้แตะฝั่งที่เป็นเขาไว้นะครับ มันเบรกไม่อยู่นะครับ พอแตะเบรกว่าล้อหลังมันปัดเลยนะ อันนี้ผมใช้เกียร์สองลงนะถ้าใช้เกียร์หนึ่งล้อมันล็อก เพราะรถมันไม่ค่อยวิ่งนะ เพราะว่าผมไม่ได้กำคลัตช์นะครับ ผมปล่อยคลัตช์ลง ดูดิ ล้อรถมันจะไหลลงในร่องน้ำอย่างเดียวนะครับมันบังคับลงร่องน้ำอย่างเดียว เพราะว่า ยางมันไม่มีจะออกเหมือนยางวิบากนะครับมันไม่เกาะมันไม่เกาะขอบไว้ มันก็จะ ไหลลงไปในขอบ มันจะหาเหลี่ยมลงอย่างเดียวนะ คือผมพยายาม วิ่งในสันนะครับเพราะว่าไม่อยากลงร่องน้ำ ถ้าลงร่องน้ำแล้วมัน รถมันจะแฝนนะครับเพราะรถมันล้อเล็ก พอรถมันแฝนแล้วมันจะเหนื่อย ตรงนี้ผมจะลงไป พักก่อนนะ พักกินน้ำก่อน หรือว่ายังไง ดู ขอตัดสินใจก่อนว่าผมจะเอาลายไหนนะ โอ้ ถ้ารถไม่พอไม่แนะนำมาเลยนะครับ การมาเที่ยวป่าคนเดียว เหนื่อยมากครับ โอ้ ตอนขึ้นมันไม่ยากเท่าตอนลงนะ ตอนขึ้นเนี่ยถ้าล้มมันก็ล้มเลยแต่ตอนลงถ้าล้มนี่มันไหลลงไปเลยนะ ไป ผมลายเอาลายขวานี่แหละ ลองดู อันนี้ล้อหลังเบรกแล้วนะ เครื่องดับเครื่องดับมันเสียอย่างเดียวครับรถผม ตัวสตาร์ทมือมันไม่มีครับ ทำให้รถเสียจังหวะนะ ถ้ารถเสียจังหวะแล้วเราจะลำบากนะ อย่างตรงเนี้ยเอาผมเลือกเอาลงร่องน้ำดีกว่า ขอลงไปดูลายก่อนนะ มาลุ้นมาด้วยกันนะครับวันนี้ คือขี่ลงไม่ได้เลย ต้องเข็นลงอะ ปกติผมใส่ยางหนามนะคันนี้ แต่วันนี้ผมอยากลองยาง ที่วิ่งตามท้องถนนธรรมดานะ ผมเลยเปลี่ยนมาใส่ดู บอกเลยว่าครับขึ้นเขายากมาก การ control รถเนี่ย ภาพเนี้ย คือเราจะพยายามไม่ให้ตกลงร่องน้ำนะครับ แต่ว่าล้อ มันจะไหลลงไปตลอดเลย คือบังคับรถไม่อยู่เลยมันไม่มีดอกเหมือนยางวิบากที่ว่าจะไปเกาะไว้นะ เนี่ย มันไม่เกาะเลย มันลื่นลงในร่องน้ำอย่างเดียวเลย พอลื่นลงร่องน้ำแล้วมันเสียอย่างคือว่ารถลำเตี้ยนะครับ พอลำเตี้ยแล้ว ท้องมันจะแขวนกับร่องน้ำ ก็ทำให้เราขี่ไม่ได้เราก็ต้องดันหรือไม่งั้นก็ยังยกนะ เนี่ย ผมเลยว่า ถ้ามาขึ้นเขา แบบทางชันๆนะ ไม่แนะนำให้ใส่ยางธรรมดามานะครับนะ ถ้าเป็นทางเรียบไม่เป็นไรนะครับมีร่องน้ำเราเข็นได้แต่ ทางแบบชันๆเราไม่สามารถเข็นได้นะครับแค่เราเดินธรรมดาเราก็ลื่นล้มแล้วนะ เราก็ลื่นเองแล้ว เราจะเข็นรถไม่ได้ถ้าเราเข็นรถเราก็ล้มทั้งรถทั้งคนนะ โอ้เลยว่าเหนื่อยมากวันนี้ ดูสภาพ ยางผมใหม่ๆเลยนะ แต่ถ้าเกิดวิ่งในทางลาดยางยางตัวเนี้ย หน้าฝนหน้าอะไรเกาะดีมากยางโยโกตัวเนี้ย ผมเคยวิ่งหน้าฝนมาแล้ว ไป เดี๋ยวเราเดินทาง